อยู่ในช่องแม่พิมพ์พารวย ก็ได้มาเยี่ยมบ้านคนดวงเฮงอีกแล้วจ้ะ เพิ่งสิมาซื้อลอตเตอรี่นำเพิ่นนำ เพิ่นคือโศกหมานแท้ ขายลอตเตอรี่ก็ถูกลอตเตอรี่ซุงวดว่าซั่น ก็เลยมาเยี่ยมเพิ่นเนาะค่ะ ขอโศกขอหมานนำเพิ่น ฝนก็ตกจ้ะมานั่งอยู่ใกล้สิเป็นชั่วโมงแล้วบ่ทันได้อั่นไปไสมาไสฝนเท่งลงมาหึมหึมหึมได้มาฮอดหม้องฮอดบ่อนคนดวงเฮงก็ขอโชคขอเฮงฝาก เอฟ ซี นำแหน่เด้อจ้ะเด้อนี่จ้ะพระอุทิศ มาเที่ยวหาแม่เฮา
ตุนซี่โครงไว้
ว่าเพิ่นโศกเพิ่นหมานั่งคุยกันอุ้มอิ่มอยู่จ้ะ
ตุนซี่โครงไว้กันก็สิเสีย
นี่ล่ะค่ะแม่พิมพ์ก็ได้มาอันถามแม่อ้อมเสี่ยวแม่พิมพ์นี่ล่ะเนาะนี่ล่ะค่ะ
เที่ยวแล้วไปกิน
มีเสี่ยวอีกแล้วโอ้ยคนปีเดียวกันนี่ไปไสก็มีแต่โศกแต่เฮงเนาะแม่อ้อมไปจังไดเนาะบ่เห็นกันโดนแล้วคือว่าโศกหมานหลายแต่เดี๋ยวนี้
จ้าก็บ่โชคหลายดอก
อืม
โชคน้อยๆจ้า
<laughs> บ่ โอ้ยงวดนี้มาก็บอกแม่พิมพ์นี่เด้อพอไปฝาก เอฟ ซี แน่เฒ่าเอ้ย
จ้า
มาฮอดหม้องฮอดบ่อนแล้ว
ขายของดีขนาดเด้อวันเสาร์วันหนึ่ง
แม่อ้อมมันขายของดีติ
จ้า
อืม
วันเสาร์วันหนึ่งขาย
คน
แม่อ้อมขายหยังก็จ้ะ
ของแห้งจ้ากระเทียมหอมแดง
ขายของแห้งอืมวันวันเสาร์ขายอยู่ไสจ้ะ
อยู่สว่างค่ะ
โอ้อยู่สว่างเนาะค่ะเนาะ
จ้า
แม่พิมพ์ก็บ่ได้เข้าสิเป็นเดือนแล้วจ้ะเพราะสำบายก็เลยได้พักว่าสิไปนี่ล่ะจักจังใดบุนี่
ค่ะอยู่สว่างใครอยู่วันเสาร์
อืม คนหลายแม่นบ่จ้ะ
จ้าคนหลาย
เขาบ่ถามหาเนื้อย่างแม่พิมพ์บ่
<laughs> ตามอยู่
<laughs> บ่ได้ไปสองสามงวดแล้วพุ่น
จ้า
พอแดงมาพอดีโอ้ยคนดวงเฮงมาแล้วสิได้ซื้อลอตเตอรี่นำเลาแล้วมื้อนี้
จ้า
มื้อนี้ก็สิขอตัวดีนำแม่อ้อมเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมหมู่เยี่ยมพวกเนาะแม่อ้อมนี่ถูกเลขอยู่เรื่อยๆแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นถูกบ่หลายจ้ะส่วนมากแม่อ้อมสิได้เลขมาแต่ไสเนาะเว้าสู่ เอฟ ซีฟังหน่อยเด้อค่ะ
กับหมู่หมู่บอกแน่จ้าแล้วก็ฝันแน่
อืม
ก็บ่ถูกหลายถูกน้อยๆ
ก็เบิ่งหน้าตาก็อิ่มเนาะคนดวงเฮงคนดวงดีเด้อนี่แม่พิมพ์เบิ่งแล้วนี่
<laughs>
ยังอยู่ใกล้อันผู้ขายลอตเตอรี่ก็แฮงซื้อนำกันดีเนาะจ้ะ
จ้า
อืมเนาะส่วนมากก็ฝันนำแหน่หมู่บอก
จ้า
ตรงกันแม่นบ่แม่อ้อม
จ้า
อืมแต่ว่างวดนี้มีตัวดีบ่แม่อ้อม
งวดนี้บ่ค่ะ
อืมมากเลขจะมาจั่งใดเนาะแม่อ้อม
ก็ฝันค่ะ
อ
ฝันืแน่หมู่เพิ่นบอกมาแน่จ้ะ
ม บ่
จ้า
งวดนี้ขึ้นมักตัวใดแม่อ้อม
มื้องวดนี้มักสามหกกับสี่หกค่ะ
อ๋อเลขออกวันหยังคือแม่อ้อมงวดนี้
จ้าพอเป็นแนวทางนั่นล่ะ
อืม
หาเทื่อโชคหมานนำกัน
แม่นอยู่ดอกแต่ว่าได้ดันด้นมาหาคนดวงเฮงก็ขอให้เฮงนำแหน่พุ่นน่ะพ่ออุทิศเพิ่นก็นั่งจอมอยู่กับพ่อแดงผู้อันดวงเฮงคือกันนี่จ้ะมักสี่หกกับสามหกติแม่อ้อม
จ้า จ้า
อืมฝันใดแม่นบ่นี่ต่องวดเลยแม่นบ่จ้ะ
จ้าจ้า ฝันต่องวดนะคะ
อืมเจ้าที่เพิ่นมาบอกหรือจั่งใดแม่อ้อม
ก็ฝันไปจ้ะบางเทื่อก็ฝันมาไปนั่นแปลว
อืมฝันแล้วมาตีเอาแม่นบ่แม่อ้อม
<laughs> จ้า
อืมส่วนมากเลขเพิ่นก็จะมาตรงๆอยู่เด้ค่ะแต่ว่าหั้งแม่อ้อมคนบ่ซื้อเลขเนาะบ่คือแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศเด้อพ่ออุทิศซื้อเลขงวดงวดละ สามหมื่น
ฝันต่องวดนะคะ ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ
นี่ล่ะแม่อ้อมเพิ่นให้เด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อหามักนำเลาก็ซื้อนำเลาลองเบิ่งแม่อ้อมให้เป็นแนวทางเนาะแม่อ้อมเนาะ
ค่ะ
อืมบัดหามีโชคนำแม่อ้อมว่าซั่น
มีโชคนำกัน
แม่อ้อมคนใจบุญเด้อเราก็ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะค่ะเนาะค้าขายก็ดีไปขายของกับลูกค้าตึมคือกันล่ะไปนำกันกับพ่อที่แม่พิมพ์ตลอดนี่ล่ะจ้าแต่ว่าช่วงนี้ก็เลยห่างหายบ่ค่อยเห็นกันปานใดดอกเพราะแม่พิมพ์หยุดเนาะนี่ล่ะค่ะแม่อ้อมเพิ่นฝันต่องวดเด้อค่ะเด้อหามักก็ซื้อน้ำเหล้าลองเบิ่งจ้าสามหกสี่หกนี่ล่ะค่ะให้เป็นแนวทางแม่อ้อมเนาะ
ค่ะ
แม่อ้อมหกกับเก้ามันตัวเดียวกันมื้อแม่อ้อมว่า
ก็บ่แน่ค่ะ
เนาะนี่ล่ะซื้อเลขกันเฮาบ่หันหัวหันท้ายลงมันก็ออกมาเฮาก็หงายท้องนี่นะ
จ้า
<laughs> นี่ล่ะค่ะสามหกสี่หกแม่อ้อมเพิ่นให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อแม่อ้อมเพิ่นว่าเพิ่นฝันต่องวดเพิ่นก็คิดมักว่าซั่นนี่เด้คนดวงเฮงมาแล้วลอตเตอรี่เอามาเลยเด้อแม่พิมพ์กับพ่อตินมาซื้อโดยตรงเลยมื้อนี้ฝันได้อย่างขนาดเลยนี่ฝันต่องวดเลยนี่ลูกชายเว้ยไปหาหมู่หาพวกผู้ใดก็ให้ต่องวดมาพุ่นแม่ต้อยก็ดวงเฮงมาฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วเด้อค่ะมื้อนี้เด้อขอให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภนำแม่พิมพ์เด้อกับพ่ออุทิศไปพา เอฟ ซี มาซื้อลอตเตอรี่มื้อนี้จัดไว้โลดเฮามาฮอดบ้านคนดวงเฮงแล้วจั่งใดก็ต้องมีเฮงล่ะแม่อ้อมเพิ่นก็เว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะเพิ่นฝันได้แล้วเลขเพิ่นก็ได้
แล้วพอแดงออกมาแล้วเห็นบ่นี่หาเก้า
โอ้ยหาเก่ามาแล้ว
อืม อืม
ก็ยังแม่เก้าหัว
เก้าเก้าเล่ม
เก้าเหลี่ยมเก้าเหลี่ยม
จ้ะเดี๋ยวแม่พิมพ์จะมาเลือกเดี๋ยวไปเอาเลขนำแม่อ้อมมาซื้อนี่ล่ะ ค่ะแม่อ้อมก็ให้ตัวดีแล้วเด้อค่ะเด้อแม่อ้อมฝันตองวดเนาะค่ะเนาะจังใดก็ให้โชคนำเด้อเฒ่าเด้อ
จ้า
ให้ เอฟ ซี โชคนำเด้องวดบางนึงก็ได้อยู่แม่นบ่
ค่ะ
อืม
ได้อยู่
จ้าแต่ว่างวดนี้ก็สิได้อีกแม่นบ่คิดว่านะ
ได้มั่นใจอยู่
มั่นใจเยอะเนาะเอ้ยแน่นอนเลยเสี่ยวเฮานี่มาแต่ไสคือแม่อ้อม
<laughs> จ้า เพิ่นฝันจ้า
อืม
ฝันว่าเพิ่นมาบอก
อืม
เพิ่นว่าสามหกสี่หกเพิ่นว่าเอาหัน
อืม
ซื้อเบิ่งในเด้อเพิ่นว่าหาเทื่อโซกออกพรรษาเพิ่นว่าเอาหา
โอ้สิบุญข้าวสากแล้วเนาะแม่อ้อมเนาะ
จ้า
มื้ออื่นนี่แม่นบ่
จ้า
ว่ามันอยากกินข้าวสากนำแม่อ้อมติเพิ่นสิมาให้โชคเนาะจ้ะเนาะ
จ้า เพื่อได้
อืม
บุญ
จ้า
นำกัน
คันหาแม่อ้อมบอกเลขถูกก็เอ้ยอันโอนเงินไปให้อ้อมซื้อขนมกันนะก็เจ้าก็สิว่าเด้ เอฟ ซี ก็ได้เออขอให้โชคมานำเด้อแม่อ้อมเด้อ
จ้า
อ้อมคนดวงดีดวงเฮงเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
จ้า ค่ะ
โชคมานำแม่อ้อมมาเด้อค่ะเด้อ